ไม่เห็นพี่ ที่ภูมิ ปรึกษา
เสด็จพี่อภัยมณี
ไทย ประหลาดใจ ปลุกปรามทั้งสาม
พี่พาม พี่พามจ๊ะพี่พาม พี่พาม
อะไรอะท่าน
พี่พามจ๊ะพี่พาม
ปลุกทำไมกำลังหลับสบายเลย
พี่พามพี่พามจ๊ะพี่พามตื่นก่อนจ้ะพี่พาม
ว่ายังไงเป็นอะไรศรีสุวรรณโวยวายอะไรเนี่ย
พี่พามตื่นก่อนจ้ะ พี่พามจ๊ะ
โวยวายอะไร
ทำไม
เสด็จพี่พระอภัยมณี
ว่า ยังไง
หายไปแล้วจ้ะ
หายไปได้ยังไงก็ทำไมท่านนั่งเป่าปีอยู่ตรงนี้
หายไปแล้วจ้ะหันไปดูสิจ๊ะ
ไง เอ้า เฮ้ย
เฮ้ย
พระอภัยมณีหายไปไหนเนี่ย
ช่วยกันออกตามหาหน่อยเถอะจ้ะ
พระอภัยมณี
พี่พามจ๊ะ
ใจเย็นๆนะศรีสุวรรณ
เอ้า เขาหายไปไหนแล้วเดินไปไหนก็ไม่บอกใครแล้วเนี่ย
หายไปไหนเราก็ไม่รู้จ้ะ
เอางี้ใจเย็นๆท่านศรีสุวรรณ
พี่พาม
เอางี้ท่านสานนท์ท่านวิเชียรเดี๋ยวเราช่วยกันตามหา อาจจะเดินเล่นอยู่แถวนี้ก็เป็นได้เอางี้ท่านสานนท์ท่านสานนท์
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ
ท่านหาทางฝั่งนู้นนะวิเชียรนั่นหาด้านหลังเดี๋ยวข้าจะไปหาป้านู้นเอง
จ้ะช่วยด้วยนะจ๊ะพี่พาม
ไปช่วยกันตามหา
ไปครับ
ตะโกนถามหาด้วยนะ
ใจเย็นๆนะ
เสด็จพี่พระอภัยมณี
พระภัยท่านพระภัย
เดี๋ยวเราไปตามหากันแล้วกัน ลองไปดู
พระภัย
ลองไปตามหากันใจเย็นๆนะ
จะเจอไหมจ๊ะ
เห็นพระภัยไหมจ๊ะ
เดี๋ยวใจเย็นๆนะจ๊ะ ใจเย็นๆนะจ๊ะ
นี่พระภัย
เจอไหมเนี่ย
ไม่ขานตอบด้วยเนี่ย
เจอไหมจ๊ะ
เจอไหมเนี่ย
ทำไมไม่ขานตอบ
เจอไหมจ๊ะพี่พาม
โมล่า
เอ๊ะ
เจอไหม
นี่มันลอยอะไรเนี่ย มันใหญ่โตอะไรขนาดนี้เนี่ยฮะ
รอยอะไรท่าน
ท่านมานี่เดียว
ไหน
ท่านวิเชียรมาท่านสานนท์
รอยอะไรจ๊ะ
ไหน
น้องนี่
รอยนี้ไม่ใช่
รอยอะไรเนี่ย
รอยมนุษย์
ไม่รอยมนุษย์นะ ดูสิ
รอยอะไร
ใหญ่เริ่มเทิมเลย
ฮะ ยักษ์เหรอ ใจเย็นๆนะ
ยักษ์เหรอจ๊ะ หรือเปล่า เอาไปกินแล้วมั้งเนี่ยฮะ
น้อง ไม่หรอก ใจเย็นๆนะ
นั่นดูสิเนี่ยลอยยาวไปถึงนู่นเลย
ใจเย็นๆนะ
อ้าวศรีสุวรรณ
น้องศรีสุวรรณใจเย็นๆนะจ๊ะ
น้องศรีสุวรรณเป็นอะไรไปอีกคนแล้วเนี่ย
ศรีสุวรรณใจเย็นๆนะ
ใจเย็นๆศรีสุวรรณ ใจเย็นๆนะน้อง
ใจเย็นๆเดี๋ยวเราค่อยตามหานะน้องศรีสุวรรณ
ไม่ต้องร้องห่มร้องไห้หรอก ดูสินั่นน่ะลอยไปถึงไหนเนี่ย นู่นน่ะท่าน ดูสิพี่ก็หายไป
ใจเย็นนะ
น้องก็มาโอ๊ย จะช่วยยังไงล่ะเนี่ยฮะ
น้องศรีสุวรรณ น้องศรีสุวรรณ
เอ้า
ศรีสุวรรณ
สลบไปแล้วเอาแล้วยังไงล่ะเนี่ย
ศรีสุวรรณใจเย็นๆนะ
โอ้เอ้ยไม่น่าสลบไป
ศรีสุวรรณ ศรีสุวรรณ
ใจเย็นๆนะ
ใจเย็นนะ น่าสงสารจริงๆเลยศรีสุวรรณ
เอายังไงดี
น้อง ศรีสุวรรณ ศรีสุวรรณจ๋า น้องศรีสุวรรณ
ท่านสานนท์เอายังไงดีวิเชียร
น้องศรีสุวรรณใจเย็นๆนะ
ทำยังไงดีฮะ
ลองปลุกก่อน ลองปลุกเร็ว
เราช่วยหาคำตอบกันดีกว่า นะใจเย็นๆนะ
ใน
ท่านสานนท์
กิจการ
ท่านน่ะจับยามสามตาได้ไม่ใช่เหรอ เออท่านจับยามสามตาดูซิว่าพระอภัยมณีมีชีวิตอยู่ไหม
เจ้าสานนท์คนฉล
ช่วยด้วยนะจ๊ะพี่พาม
รู้แล้วเหรอจ๊ะ
าด เฉลยตอบ เข้าปลอบทรงฤทธิ์
ศรีสุวรรณใจเย็นนะจ๊ะ
คณิตธา
พี่เนี่ยเดี๋ยวพี่จะจับยามสามตาให้พี่เรียน้มา
ที่ได ครูรู้เรียน ตำรามา จะจับยามสามตา
พี่เนี่ยจะจับยามสามตาให้นะจ๊ะ
ให้แน่นอน
ช่วยด้วยนะจ๊ะพี่พาม
แล้วนับนิ้วนิ่งนาง ตั้ง